สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์กับเรื่องราวความสนุกสนานแต่ไม่ไร้สาระค่ะ วิทยุกระจายเสียงนะคะ เป็นกลไกสำคัญของกระบวนการสื่อสาร ที่มีส่วนช่วยในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารวิชาการ รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ก็ยังครอบคลุมได้กว้างไกลและก็ทุกพื้นที่อีกด้วยนะคะ และเพื่อให้กิจการของวิทยุกระจายเสียงมีความเจริญก้าวหน้า รวมไปถึงสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมไทย จึงได้มีการกำหนดให้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่รายการของเรานำมาฝากกันในวันนี้ ส่วนเรื่องราวความสร้างสรรค์และความสนุกสนานก็ยังมีมาฝากอีกเช่นเคย จะเป็นอะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
ฉันไขว่คว้าหาความสุขใจ
ช่วง Teen Talent ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความสำคัญของการเล่นแล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องเล่นไม่ใช่เล่นๆอีกต่อไป
ในแบบนั้นที่ฉันเคยต้องการ ยังค้นยังหาเท่าไร ไม่พบ
ช่วง Teen Style พบกับงานออกแบบที่มาจากความคิดนอกกรอบ
สักที
และประยุกต์เข้ากับนวัตกรรมรอบตัว ในนิทรรศการณวันนี้และตลอดไป พลิกมุมใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ช่วง TK Teen ร่วมตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้ และความสัมพันธ์ระหว่างคนและป่า กับภาพบรรยากาศ งานเทศกาลภาพยนตร์ป่าไม้นานาชาติกรุงเทพ
จนวันที่ฉันนั้นได้
ที่อุทยานการเรียนรู้
มาพบมาเจอ
ที เค park
กับเธอ
การเล่นไม่ว่าจะกับเด็กวัยไหนก็ถือเป็นของคู่กันค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเล่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญกับคนทุกคน จึงมีความคิดที่ว่าการเล่นสามารถช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาและอารมณ์ได้ค่ะ ช่วง Teen Talent ในวันนี้ค่ะ จูจีจะพาทุกท่านมาพบกับคุณคัทนีแก้วมณี นักจัดการความรู้ของสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ โอ เค เอ็ม ดี ค่ะ เธอคนนี้จะมาบอกให้เรารู้ว่าการเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปค่ะ
Teen Talent
และตอนนี้จูจีก็อยู่กับคุณคัทนีแก้วมณี นักจัดการความรู้ สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือ โอ เค เอ็ม ดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เกดนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากถามพี่เกดเกี่ยวกับเรื่องการเล่นนะคะ คือการเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่นๆอย่างที่เราเข้าใจกัน หรือว่าความจริงแล้วมันมีความสำคัญอะไรซ่อนอยู่คะ
ค่ะ ก็การเล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนช่วงวัยไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ยังยังอยากที่จะเล่นอยู่นะคะ ถ้าเป็นเด็กเนี่ย การเล่นเนี่ย
ค่ะ
เรามองว่าการเล่นเป็นการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้สำหรับเด็ก
ค่ะ
เป็นการซักซ้อมประสบการณ์นะคะ ที่ก่อรูปวงจรการเรียนรู้ขึ้นมาแล้วในสมองเนี่ย ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ เพื่อการเรียนรู้ในวัยต่อๆไปนะคะ การเล่นที่หลากหลายแตกต่างเนี่ยจะส่งส่งผลให้เด็กมีประสบการณ์ที่ หลากหลายขึ้นนะคะเพื่อเตรียมสำหรับการเรียนรู้ในชั้นที่สูงขึ้นหรือโตขึ้น
ค่ะ แล้วการเล่นเนี่ยมันจำกัดอยู่แค่ของเล่นหรือเปล่าคะ
การเล่นเนี่ยนอกจากของเล่นแล้วเนี่ยสื่อสิ่งแวดล้อมนะคะหรือตัวคนหรือแม้กับตัวเองก็ยังเป็นสื่อที่ใช้ในการเล่นได้นะคะสิ่งสำคัญของการเล่นก็คือบรรยากาศการเล่นนะคะเเราเล่นที่ไหนเล่นเมื่อไหร่เล่นกับใครด้วยสื่ออะไรนะคะซึ่งเป็นองค์ประกอบของการเล่นทั้งสิ้น
ค่ะ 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 การเล่นเนี่ยคือสิ่งที่เด็กเขาเป็นสิ่งแรกที่เขาสัมผัสใช่ไหมคะ ก็เหมือนเป็นการปูพื้นฐานความคิดประสบการณ์ทักษะต่างๆต่อไป สำหรับการเล่นในปัจจุบันเนี่ยค่ะ คือเดี๋ยวนี้เด็กเขาก็มีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต จากสมัยก่อนเนี่ยที่เราอาจจะมีแค่ของเล่นเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะ พี่เกดมีความเห็นยังไงคะก่อต่อรูปแบบการเล่นที่มันเปลี่ยนไปค่ะ
เนื่องจากการเล่นเนี่ยเป็นทั้งการปฏิสัมพันธ์นะคะกับ ตัวเองแล้วก็สิ่งแวดล้อมหรือบุคคลรอบตัวหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะสิ่งของต่างๆเนี่ย ในขณะที่เด็กเล่น หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือเล่นกับเกมเนี่ยแน่นอนเรื่องของ การเคลื่อนไหวที่มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาให้กับเด็กๆเนี่ยก็จะน้อย
น้อยลงค่ะ
น้อยกว่าการที่ให้เด็กได้ออกไปเล่นของเล่น เล่นสนาม
ค่ะ
หรือเล่นกับเพื่อนๆหรือเล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ
อันที่สองค่ะก็คือเรื่องของปฏิสัมพันธ์หรือว่าเรื่องพัฒนาการด้านภาษา
ค่ะ
เด็กอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเด็กเห็นแต่ภาพ เห็นเสียงใช่ไหมคะได้สัมผัสแต่เด็กวงจรที่ส่งออกรับเข้าเนี่ยมันขาดวงจรเรื่องของเสียงการเปล่งเสียงหรือเอ่อเรื่องของการที่ได้พูดสื่อสารออกไปปฏิสัมพันธ์ที่จำเป็นในการอยู่บนโลกนี้นะคะอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นๆเนี่ยเด็กก็ได้รับพัฒนาที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะคะซึ่งจริงแล้วเป็นสิ่งที่ในเด็กเล็กหรือวัยวัยเริ่มต้นที่จะเรียนรู้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้มีปฏิสัมพันธ์อย่างหลากหลายกับบุคคลสิ่งของและสถานการณ์ที่หลากหลายด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อยากให้พี่เกดฝากข้อคิดเกี่ยวกับการเล่นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะในการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กค่ะ
ค่ะก็จะขอฝากถึงผู้ปกครองนะคะก็จะมีประมาณสามข้อใหญ่ๆนะคะอันแรกก็คืออยากจะให้ใส่ใจ ทั้งใส่ใจในเรื่องของการเลือกของเล่นนะคะเลือกวิธีเล่นแล้วก็ร่วมเล่นกับลูกนะคะอันที่สองก็จะเป็นลักษณะของการดูแล ในการเล่นเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งให้เด็กมีโอกาสได้เล่น ร่วมกันใช่ไหมคะเล่นร่วมกับเด็กเล่นตามลำพัง
ค่ะ
เราต้องให้การดูแลนะคะก็คือดูแลทั้งความปลอดภัยนะคะ สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการเล่นเนี่ยก็ควรจะต้องคำนึงถึงด้วยนะคะส่วนสุดท้ายเลยค่ะก็คือให้เวลา
ค่ะ
การเล่นเนี่ยไม่ใช่แค่มาแค่ชั่วชั่วครั้งแวบๆแป๊บๆนะคะ
ค่ะ
ควรจะให้มีเวลาที่ยาวนานพอสำหรับที่จะให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ กระบวนการเล่นหรือของเล่นนั้นเนี่ยได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะก็จะมีสามข้อนี้ค่ะใส่ใจดูแลแล้วก็ให้เวลาค่ะ
ค่ะ ให้เวลา แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้พี่เกดฝากถึงโครงการของ โอ เค เอ็ม ดี ค่ะ ที่จะทำร่วมกับ TK Park ค่ะ
ค่ะเนื่องจากสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะคะหรือว่า โอ เค เอ็ม ดี เนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการเล่นสำหรับเด็กปฐมวัยเราจึงได้จัดทำโครงการการพัฒนาต้นแบบสื่อเสริมทักษะสำหรับเด็กวัย สามถึงหก ปีนะคะที่สอดคล้องตามหลักการพัฒนาสมองมีลักษณะของโครงการก็คือนำความรู้นะคะ เรื่องของพัฒนาการ สมองของเด็กวัยถึง สามถึงหก ปีนะคะมาใส่หรือบรรจุไว้ในหลักสูตรที่จะพัฒนานักออกแบบ แล้วก็นักพัฒนาผลิตภัณฑ์สื่อเสริมทักษะสำหรับเด็กนะคะโดยโครงการนี้ก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะ ก็ ในในปีนี้นะคะกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นกลุ่มผู้ผู้ประกอบการนะคะที่มีนักพัฒนาผลิตภัณฑ์นักออกแบบอยู่ในบริษัทอุตสาหกรรมนั้นนะคะได้ส่ง หรือแสดงความจำนงที่จะอยากที่จะมาร่วมในโครงการนะคะเพื่อพัฒนาสื่อต้นแบบตามแนวทางการพัฒนาสมองร่วมกันค่ะหลังจากที่ได้ตัวแบบหรือต้นแบบตามแนวทางหรือวิธีการที่เราได้ดำเนินการแล้วเนี่ยนะคะก็จะนำมาเผยแพร่และขยายผล ใน TK Park นะคะอาจจะมีโอกาสได้นำเสนอใน TK Teen ในโอกาสต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้การพูดคุยกับพี่เกดค่ะ ก็ได้ทำให้เรารู้ว่าการเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไปนะคะ ความจริงสำคัญมากๆทีเดียวค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ล้มลงแล้วยอมแพ้พ่าย